สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง เมื่อคืนผู้ใดมาอ่านตำเล่าที่ยายไพบ่บอกชื่อเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เอาแบบนี้คันเอาแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ที่ยายไพบอกว่าแคปเอาเลขวิ่งยายไพเข้า3เนาะค่ะพี่น้องยายไพบอกว่าเด่น3ตัวเดียวแข็งๆเนาะพี่น้องเนาะมา3มา8 3เนาะมาตามต่อจากงวดนี้มื้ออื่นจังพอกันตำเล่าเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้คือแนวทาง เลขเด็ดอาจารย์ท่านแรกเนาะค่ะ มาเบิ่งคน ปีมะโรงว่าซั่นแต่ว่าชื่อเก่านะแม่นคนบางระจันบ่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าแต้มตัดตัวล่างชนอยู่ที่4682เนาะค่ะ3ตัว2ตัวล่างอยู่ที่เพิ่นเน้นให้66 60 62 68เนาะค่ะแล้วก็77 11 79 13 53และ59เพิ่นบอกว่าคนปีเพิ่นยายไพว่าเพิ่นเปลี่ยนจากคนบางระจันเนาะแม่นบ่พี่น้อง มาเป็นคนปีมะโรงเนาะ คิดคือกันบ่คันคิดคอมเมนต์เข้ามาหลายๆพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาจับคู่ลางว่าสั่นงวดที่แล้วเข้า89ชุดตรงเนาะจ้ะจะเดินต่อทั้ง2สูตรไหมว่าสั่นสูตรแรกเพิ่นย่อมาให้แล้วยายไพลงให้แล้วเนาะเดี๋ยวเบิ่งให้อีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเหลืออยู่แค่4คู่ลางนึงเด้พี่น้อง ยายไพว่ามันลงเลย งวดนี้4 4 3 4 5 4 6 8 3 8 5 8 6 0 3 0 5และ06อันนี้คือแนวทางลางเพิ่นเนาะ แต่บ่รู้ชื่อเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางหน่วยล่างแอสตางเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางหน่วยล่างงวดที่แล้วเข้าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้6152มาหน่วยล่างสำหรับแนวทางของแอสตางเนาะค่ะ ไปมักแนวทางแอสตางก็แคปหน้าจอจวดจาดน้ำเบิ่นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาหน่อยแต่ 100% ว่าซั่นมาหน่อยแต่ 100% 3ตัวอยู่ที่254 2ตัว54 53 42และ43มาหน่อยแต่ 100% เด้อพะนาเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดโอยรัฐบาลไทยว่าซั่นเด่น9กับ0เนาะค่ะเนาะเด่น9และ0ฟัน90เนาะจ้ะ94 04 95 05 98 08 904 905และ798เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดโอยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวบนแอดบุรินและ 2 ตัวล่างเนาะ3 ตัวบนมีอยู่ 518 517 516 2 ตัวบน 18 15 16 17 เนาะค่ะข้างล่าง 73 36 และ 58 แอดบุรินเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยสรุปบนล่างผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดของเทิงเนาะคู่โต๊ดบนอยู่ที่วสัน76 และ 79 2 ตัวนี้มาแรงมาก 2 ตัวนี้เนาะพี่น้องมากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ คู่โต๊ดบน ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนทุกหลักแนวทางของ SKE เนาะค่ะ890สูตรนี้มาเขาดีได้พี่น้อง เมื่อคืนตำเล่าเลขตารางเพิ่นที่ย้ายไพ่ลงให้เนาะพี่น้องเนาะ เข้า3ตัวและ2ตัวบน2ตัวล่างเลยสำหรับแนวทางของSKE ที่เป็นเลขตารางเลขที่ขีดไว้เป็นเลขตารางเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนสูตร A ว่าซั่นพี่น้องขนมไทยร้อยบนเด่น7กับ9ว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับร้อยบน SKE เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนดังเม็ดทรายเนาะค่ะดังเม็ดทรายเด่นบนงวดที่แล้วเราให้มา5กับ4มา5 4 4เนาะค่ะเนาะงวดนี้0กับ9พะนะ ไผมักแนวทางของดังเม็ดทรายแคปหน้าจอเป็นแนวทางเด่นบนเด่นล่างแคปให้ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนชุดพิเศษแนวทางของน้องเฟย์หรือว่าหนุ่มขอนแก่นนะจ๊ะหนุ่มขอนแก่นบอกว่า3 4 5ชุดพิเศษมา10หน่วยบนเนาะค่ะมากกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมังกรเมลัย เด่นมาได้บนล่างเนาะเพิ่นบอกว่า29 22 25 39 32 35 49 42 45 59 52และ55มังกรเมลัย2ตัวสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ เสียงขายไอติมได้พี่น้องบ่แม่นบักกะแลงงัวเด้อค่ะเนาะ ขายไอติมค่ะขายไอติมต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวแค้นๆว่าซั่นเพิ่นว่าแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะงวดที่แล้วเด่น8มา8 9งวดนี้เด่น7เด่น7ถูกมา9งวดแล้วเด้อเพิ่นว่าอ้าวผู้ใดมักแนวทางล่างตัวเดียวแค้นๆแอดหนูน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับยออินเตอร์ดับ เอามันเป็นดับงวดที่แล้วที่พี่น้องโอ้ยจะไปหามาได้จังใดเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะ34 39 49และ59เน้นที่สุดคือ49เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรเนาะค่ะมี2สูตรชนกันอยู่ที่49เนาะค่ะสำหรับแนวทางเด่นล่างของแอดลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางแอดลูกสายน้ำแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสรุปล่างแอดรัชนก เด่น 1 10 15 18 11 16 และ 19 วิ่ง 1 ตัวเดียวแขนๆ ล่างเนาะค่ะ เพิ่นน่าจะเป็นหลัก 10 ล่างเพิ่นเนาะ พี่น้อง หลัก 10 ล่างเนาะค่ะ หาหลักหน่วยมาใส่ แต่ว่ายายไพว่ายายไพมัก 7 ล่างเนาะค่ะ งวดนี้ชอบ 7 ล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเร็วว่าซั่น พี่น้องถามหา มาเร็วว่าซั่น 9 มื้อนี้งวดนี้วิ่ง 9 นะจ๊ะ 9 อะไรดี 94 ตัวเดียวแขนๆ สำหรับแนวทางมาเร็วเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มแคปหน้าจอเลย สองตัวบนชุดเต็มแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็ค่อยจวดจาดเนาะ อาจารย์เพิ่นบ่ค่อยวางเลขเนาะพี่น้อง ยายไพมาเทิงช่องยายไพศรีแชนแนลและช่องนี้ เพิ่นวางเลขช้าเนาะค่ะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ก็สิบ่ค่อยได้ บ่มีแนวทางปานใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เลขตารางอาจารย์คมงวดที่แล้วเข้า 89 เนาะจ้ะ งวดนี้ 31 58 856 29 เนาะค่ะ มักตัวใดก็พิจารณาตัวนั้นเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนตรงๆ ตามต่องวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้เด่น 1 4 5 เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 14 15 45 14 17 19 42 64 48 57 18 65 และ 47 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของ เพิ่นบอกว่าสองตัวบนตรงๆ ว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ สองตัวเทิงตรงหนาลุ้นที่สุดคือ 48 เนาะค่ะ 48 47 สองตัวนี้ละพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ของแอดไพเนาะค่ะ ชุดนี้แจกฟรี ล่างตรง แนวทางล่าง ล่างแอดไพบรรเลงเลข เพิ่นบอกว่าเลขชุดแจกฟรีว่าซั่นพี่น้อง แอดไพลาวว่าเนาะ ลาวให้มา ลาวบอกว่า 97 92 07 และ 02 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ลั่นล่าง ลั่นล่าง แนวทางของแอด KE เนาะ เฮาปิดท้ายด้วยแนวทางลั่นล่างแอด KE เด่น 3 รอง 2 มักกะจวดว่าซั่นพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า